สวัสดีชาว Dead by Daylight ทุกคนครับ ช่วงนี้กิจกรรม 9 ปี เอา Legion มาเก็บแต้มกัน ที่พกมาจะเป็น add-on ตีชิ่งสำหรับเก็บแต้มครับ ส่วนตัว perk ก็จะเป็นสายถ่วงเครื่องทั้งหมดเลย อย่างแรกเลยฮะ ยานอนไม่หลับ ตัวนี้จะทำให้เราชิ่งนานขึ้น 10 วินาที แล้วยังได้แต้มโบนัสการชิ่งต่อครั้งด้วย 1-500 แต้มครับ ต่อการจิ้ม 1 ที ชิ่ง 1 ครั้งก็จะเพิ่มไปทีละ100เนาะ แต่ข้อเสียมันจะทำให้เราวิ่งช้าครับตอนที่ใช้ skill วิ่งอยู่แค่ 4.6 เป็นไปได้เวลาเปิด skill ก็เปิดใกล้ๆเซอร์หน่อยเนาะ ส่วน add-on อีกตัวเวลาเราชิ่งทุกครั้งก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นครับ เอาตัวนี้มาช่วยได้มากครับ ไม่งั้นคงวิ่งตามใครไม่ได้แน่นอน ในส่วนของ perk ครับแสงลิบหลี ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราแขวนคนที่ไม่ใช่ขาแมงมุม เขาจะซ่อมช้าแล้วก็รักษาช้าครับทุกคนเลย 3% ต่อ 1 แขวน ยิ่งแขวนเยอะเซอร์ก็ยิ่งเล่นยากครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะไม่มีผลต่อคนที่เป็นขาแมงมุม แล้วเขาก็จะมีโบนัสการ heal แล้วก็ปลดตะขอเร็วขึ้นด้วย 33% ส่วนอีกตัวก็หน่วงๆเหมือนกันครับ รักตัวกลัวตาย ถ้าเกิดว่ามีเซอร์บาดเจ็บ เซอร์ทุกคนเขาจะซ่อมช้าครับ 2% ต่อ 1 คน แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเซอร์บาดเจ็บทุกคนได้ เราจะได้ buff เพิ่มเติมไปอีก 12% ครับ แปลว่าเซอร์ต้องซ่อมช้า 20% เนาะ ถ้าเจ็บทุกคน ส่วนที่เหลือก็ขาดไม่ได้เลยครับ ถ้าเล่นกิจกรรม เสาขาว จะเอาเป็นเสาซ่อมช้าแล้วก็ฮิวช้า 16% มา ส่วนอีกตัวก็เสาระเบิดครับ โอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเก็บแต้มกัน ไม่ปลื้มเลยฮะ ด่านนี้ ด่านหมาอวกาศเนาะ อ้าว อยู่ใกล้ๆพอดี เก็บแต้มก่อนฮะ โอ้โห ได้ตั้ง 3,500 คือด่านมันใหญ่ทุกคน ก็เลยไม่รู้ว่าจะชิ่งถึง 5 หรือเปล่านะ ปกติจิ้มไปทีเขาก็วิ่งแล้วฮะ สมัยนี้เล่น Legion ไม่ค่อยมีใครนั่งรอ <laughs> เขารู้ก่อนอะ พอหนวดไม่กระดิกก็วิ่งเลย โอเค อีก 3,500 ไม่เก็บโทเทมกันหรือ แต้มเยอะนะเนี่ย มีเสียงฮะ ตรงกลาง เอ้า ไปก่อนฮะ หนึ่งจิ้มน้องเนีย อีกคนอยู่ใกล้ๆพอดี สวัสดีครับ เอา balance เนาะ แต่ยังไงก็ถึงทุกคน เราพกยาบ้ามา มันนานอะ อ่ะ โอเค รันต่อฮะ ถึงไหม จะ5ให้หรือเปล่า ดักทุกคน ดักหน่อยนิดนึง ถึงไหมนี่ เหมือนจะถึงฮะ แต่ไม่ถึง โอ้โห โดนสกัดดาวรุ่งทุกคน วิ่งไม่ถึง พับไหม เอาเรื่อง โดดหน้าต่างอีกที ถูกต้องฮะ ตามลายเลย นั่นแน่ เก็บแต้มก่อนฮะ โอเค ตุบๆ อยู่ไกลกันหมดเลยทุกคน สงสัยต้องเอาสักคนก่อนฮะ ไม่งั้นแย่ อันนี้ใครเอ่ย เป็นน้องเซเบอร์ฮะ มีไหล <laughs> เครียด ไมเกรนขึ้นแล้วฮะ ติดไปเครื่องหนึ่งยังไม่ได้แขวนเลย โอ้โห อันนี้ฮิวมาเรียบร้อยเลยเนาะ โอเค ย่อใส่ ย่อใส่ ยังไงลูก พับไหม อ้าว โอ้โห เป็นคนหลายใจ ลังเลอะเราอะ สาวขาว เคลี้ยงไปฮะทุกคน ไม่ต้องเดิน ถูกต้องฮะ อันนี้ฮิวกันเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย มาด้วยกันหรือเปล่า จากการวิ่งแล้วเหมือนสะกิดกัน อันนี้เราได้การ์ดปิดเสียงเนาะ แต่เขาก็รู้ไง มาลูกมา สักจึ๊กหนึ่ง ไหล ครูดาวไวจัง ขอบคุณครับ อยู่ตรงนี้แหละ พังไปฮะ มีคัมภีร์ก็ใช้คัมภีร์ โอ้โห อื้อหือ <laughs> เราพังเขาก็เสกเนาะ เขาก็มีคัมภีร์เหมือนกัน อ้าวเรียบร้อยฮะ แบบนี้ สวยฮะ แล้วก็ติดเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเครื่อง เพิ่งใช้คัมภีร์ไป ครูดาวน่าจะทันอยู่เนาะ นู่นเลย เคลี้ยงไปข้างหลังเลยฮะ เอาจริงๆ เล่น perk จะขอลดเลือดไวก็โกงนะ แบบเคลี้ยงไปไว้มุมแหม่มฮะ แล้วก็เฝ้าคนแรกไปเลย เอ้า มีร่องมีรอย เอ๊ะ เอ๋ไม่อยู่ฮะ <laughs> แล้วไปไหนแล้วทีนี้ เอานี่ไง อ๋อเขาเลี้ยวมาตรงนี้ฮะ แล้วก็เวิ้นเว้อเนาะเดินไปไหน อ้าว แล้วไม่ช่วยอ่ะ เล่นอะไรกันก่อน โอ้โห แบบนี้ปั่นเพลินเลยฮะ เรามาเดินแบบนี้จบเลย ไปดูเครื่องกัน ปล่อยเลยฮะ น่าจะคุย ทรงนี้น่าจะคุยกัน โอเคฮะ สิริ 1แผลเนาะ ไม่มีตุบๆเลย ตรงนี้แหละลูก พับ ถูกต้องฮะ แล้วก็พังไม้ เรียบร้อย เอ้ย นึกว่าจะทานไม้ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คัมภีร์เพิ่งใช้ไป โอ้โห ไกลเลย ไกลเลยทุกคน โอเค อันนี้เหลือแค่โซม่าเนาะ ยังไม่ได้แขวน เอา อยู่กันตรงนี้ฮะ ขอชิงหน่อย เก็บแต้มนิดนึงลูก เพิ่งชิงได้แค่คน2คนเองนะ ยังไม่ถึง3เลยฮะ ไม่มีตุบๆใกล้ๆเลย นี่แหละ คนนี้แหละ เอา โอ้ เขาฉีกไปฮะ ตาถั่ว นี่ไง ว่าแล้ว เครื่องติดก็ต้องวิ่งมาเนาะ เหลือ2เครื่องแล้วฮะ แบบนี้เราควรรีบตัดออก อยู่แถวนี้แหละทุกคน เอาเฟส2เลย เอาดิ เจ็บ2อ่ะ แต่คนเจ็บมาก็คือเทรดอ่ะทุกคน อ้าว ยังไง ยังไงดี โอเค ไม่ทันครับผม ขอบคุณครับ เสาขาว สวยๆฮะ บึ้ม โอ้โห ปั่นช้ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกคน แต่ตะเกียงเพิ่ง3นะ แต่ทานานี่คือบวกไปแล้ว20อ่ะ ยังไม่รวมกับเสาขาวเลยอ่ะ อีก16มันบวกให้กันอยู่เนาะ <laughs> โคตรหน่วงอ่ะ ผมบอกเลยนะ ผมเจออย่างนี้ผมเบื่อ มันแบบ มันช้าเกินอ่ะ ต้องมีคนฮิวสักคนฮะ สวย โอ้โห ถอยติด ถอยไม่พอดีช่องฮะ อ้าว ได้อยู่ดี เรียบร้อยเนาะ อย่า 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 เดินวนแถวนี้แหละทุกคน เผื่อซิริเขามีแทงหลัง อ้าว เรียบร้อยแบบนี้ ทันแน่นอนฮะ ถูกต้อง โอเค มาไม่ทันเนาะเรา เอาแผลไปก่อน อย่า อย่า อื้อหือ ทันด้วยฮะ แต่เรายัดอะดิ ไป เอาออก เดี๋ยวมันจะยากไปฮะ โอเค เรียบร้อยเนาะ โซม่านี่ปล่อยไปเลยทุกคน เขาขาแมงมุม สวัสดีครับ จำได้ว่ามีไลท์คนนี้ พับไหมลูก ขอบคุณครับ อ้าว เฮ้ย ลากมาหาเพื่อนฮะ นอนแทนเพื่อนเลย จัดว่ารักกัน <laughs> เพื่อนบอกกำลังปั่นเพลินๆเนาะ แล้วเสาข้างบนไม่มีเลย ต้องไปข้างล่างเลยฮะ โอเค ยังอยู่ไง ดื้อไง สงสัยใกล้เสร็จแล้วฮะทุกคน เอ๊ะ อ้าว อ๋อ เพิ่งมาโดดเนาะ โซม่า เขามี balance ไง เขารอเราก่อน ไม่ค่อยอยากตามโซม่าฮะ ขอเก็บแต้มแล้วกัน อึ๊บ แผลลึกไปเนาะ อยู่ใกล้ๆพอดีฮะ โอ้โห เพิ่งฮิวเสร็จด้วย เสียดิ เสียเลยดิ เพิ่งฮิวเสร็จ อะไรอะ โซม่าหรือเปล่า โซม่ารักษาแผลลึกเลยฮะ ครับ ขอบคุณครับ ไปหาน้องเซเบอร์ทุกคน เอาชิ่ง5หน่อย โอ้โห สวย ทันแน่นอนฮะ ดูเราเดินขนาดนี้ ซิ่งสายฟ้าทุกคน ถูกต้อง ถูกต้องฮะ ไปหวันเนาะ เครื่องไป สะดวกจริงๆทุกคน เป็นการเล่นฆาตกรที่ผ่อนคลายมาก <laughs> มันไม่ต้องเดินอ่ะ มันเคลื่องไปเลยอ่ะ จ๊ะเอ๋ เอ้ย ติดด้วยไง แต่เรียบร้อยเนาะ ไม้ตรงนี้ก็ไปแล้วด้วย อ้าว เสกขึ้นมา ยัดไปเลยฮะ จัดไปฮะ เขาสู้ด้วยไงทุกคน แต่ถ้าตีกันจริงๆผมว่าโซมาชนะนะ <laughs> โอ้อะไรอ่ะ ตั้ง 70,000 อ้าว หายไปแล้ว สงสัยเฉลี่ยฮะ แต้มรวมอ่ะ 33 เนาะ แต่หมวดแต้มเรายังไม่เต็มเลยดิ ได้เป็นหอฐานหิน รอบนี้เดี๋ยวพยายามชิ่งแล้วกันทุกคน อยากรู้ว่าเต็มทุกหมวดจะได้เยอะไหม แต่หมวดตรงแขวนตะขอผมไม่เคยทำเต็มทุกทีฮะ ไม่รู้ต้องแขวนยังไง หรือแขวนคนละ3 มันถึงจะหมื่น ที่เคยทำเต็มก็ตรง 2v8 มีคนฮะ มีส่งมีเสียง อ้าว คัมภีร์ก็ไม่อยู่ นี่ไง ถึงแผลไปเนาะ ถึงไหมเอ่ย ถึงอยู่แล้วทุกคน พับไม้เท่านั้น ปึ๊บ โอเค ถูกต้องฮะ แล้วฮิวเลยไง โดนแบบนี้โดน อีกสักจึก ขอบคุณครับ 3 แล้วทุกคน ล้มชัวร์ เก็บแต้มฮะ เก็บแต้ม มีสปินก็ไม่บอก พับไหม เอาเรื่อง ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ <laughs> โดดมาเสิร์ฟ2รอบเลย แล้วยังไม่มีคัมภีร์ไงเราอะ ตุ้มเตี้ยมเลยฮะ คือเราต้องเก็บคัมภีร์ก่อนทุกคน ถ้าไม่เก็บไว้ก่อนมันไม่คูลดาวน์ให้อ่ะ เมื่อกี้มีเลือดนะ ผมเห็นเลือดตรงเครื่อง นั่นไง มาเดินรอบเพื่อนก็โดนนะเอา ออกเฉยเลย
Hey, disconnected.
ยังไม่ทันเฝ้าเลยฮะ ข้างบนมีเสียง ดัง เจ๊เอ๋ balance จัดมา มีหรือเปล่าไม่รู้ฮะ สวยแบบนี้ ชิงไปเก็บแต้มฮะ รัวๆรัวๆทุกคน แบบนี้ได้แน่นอนฮะ ต้องเอาให้เต็มทุกหมวดทุกคน ไปรอข้างบน เสียงผู้ชาย balance เหรอพ่อ เฮ้ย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 รถแรง <laughs> balance หรือเปล่าวะ พุ่งหน้าดูเลย ขอบคุณครับ เรียบร้อย เฟส2เนาะ โอเค มีคนดังแก๊ก เก็บแต้มก่อนนะฮะ งกนิดนึง <laughs> มีใครมาช่วยเอ่ย เก็บแต้มต่อทุกคน สวย อีกจึ๊กหนึ่ง ถูกต้องนะ อันเนี้ย ขอบคุณครับ ต่อเลย ไปหาบอทกัน จิ้มบอทนี่ล้มนะ ถึง ถูกต้อง อีกทีลุก สวยฮะ เก่งกับบอท <laughs> เพื่อนไป เราต้องเน้นเสาขาวทุกคน เสียงดังเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย โอ้โห ดังทั้งข้างบนทั้งล่างเลย เลือกไม่ถูกเลยฮะ หลายใจ อ๋อ ไม่ใช่ balance ทุกคน เขามีสปิน พับไหม ขอบคุณครับ เรียบร้อยเนาะ ไปคนแรกเลยเควนติน แต่ขอใกล้ๆพอดี โอเค อ้าว ไม่ใช่เหรอ สงสัยแค่ชิ่งกันเฉยๆฮะ เจอคนแรกก็คิดว่าแขวนไปแล้ว <laughs> ลืม อ้าว เฮ้ย เอาดี อะไรวะวิ่งตึงเลยอะ แล้วเสกมาอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวไปกระทืบเครื่องก่อนฮะ เผื่อมี perk ของอะไรดักฟังอะ ที่มากับลีออนอะ โอ้โหลืมชื่อเฉย เอด้าโอเค ยังไม่จบ ยังไม่จบ เฮ้ย โอ้โห มีกำลังเสริม แต่ ที่อย่างนี้หลง แต่ว่าเมื่อกี้วิ่งไม่สนใจอะไรเลย โอเค โอ้แบบนี้โดนดิมีล้มดิแบบเนี้ย มา พับ เอาเรื่อง โอเค อีกที เรียบร้อยฮะ อันนี้ออกจริงเนาะ ไม่หลอกกันนะ เพียงไปทุกคน โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ อยู่ไหม เจ็บทุกคนนะจังหวะนี้ ไปแอบฮิวแล้วแน่เลย ตรงนี้เสียงดัง รอยใครเอ่ย ไม่มีเสียงด้วยฮะ หายเจ็บทุกคน ได้การ์ดกันเนาะ ใครเอ่ย เป็นน้องเซเบอร์ฮะ มีไม้ โอ้โห พับเลย ขอบคุณฮะ เก่งกับบอทเราอะ <laughs> กับบอทเนี่ยเก่ง อันนี้เหมือนรักษาแผลลึกเลย น้องคอเด็ดล้มชัวร์แบบเนี้ย ถูกต้องฮะ โอ้โห แต้มตันแล้วมั้งนี่ เหลือแต้มไล่ล่าฮะ เบาลูกเบาเบา สวย โอเค ขอใช้เสาขาวหน่อยเนาะ อันนี้เหลือแต้มทำลายกับแต้มไล่ล่าเนาะ อีกนิดเดียวทุกคน เดี๋ยวก็เต็มแล้ว แต่แต้มแขวนไม่รู้จะทำยังไงให้เต็มฮะ อยู่ไหมเอ่ย อ้าว อยู่ฮะ วิ่งไปก่อนเรานิดนึง ตรงนี้อีกแล้วดิ ไปหาเซเบอร์ดีกว่าฮะ เก่งกับบอท มา อีกนิดนึง สวย ไปช่วยชัวร์ ถูกต้องฮะ ได้ชิง2คราวนี้ แล้ววิ่งแยกกันด้วย ดักครับผม ถูกต้อง ปั่นไง ลงมาปั่นเลยไง พับ แข็ง แข็ง พับ พับ เออ สวยครับ ตัวนู้นรักษาแผลลึกแล้ว ล้มชัวร์ทุกคน พับไม้ไม้นี้ ขอบคุณครับ ถูกต้องลูก อีกที่หนึ่ง เรียบร้อย เต็ม ผมว่าเต็มหมด เหลือแค่ไล่ล่าทุกคน แต่ก็ต้องเจออยู่แล้วป่ะ ไอ้แต้มไล่ล่านี่แค่เจอก็ขึ้นแล้วฮะ เฮ้ย เสียงคนกระโดด ทำไมได้ยินหูซ้ายอ่ะ เอาโดดไปทางไหนแล้วทีนี้ หูซ้ายก็ต้องข้างหลังเนาะ อ้าว จบเลย โอ้หลงฮะ เสียเวลา ขออภัย อ้าว อยู่นี่นี่เอง ไปไหนมาลูก เมื่อกี้หลงเลย เรียบร้อยเนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อีกแล้วทุกคน ล็อกขอบหน้าต่างอีกแล้วฮะ เห็นอยู่ทุกคนคอเด็ดอยู่ใกล้ๆ ไปช่วยชัวร์ นี่ไง ถ้าเมื่อกี้ไม่ล็อกขอบหน้าต่างจบแล้วฮะ สวย เอ้า เอาอะไรมา ถนัดเลยดิตรงเนี้ย จับฮะ อันนี้ไปแตะชัวร์ ทันไหม ทันซะด้วย ไม้ไปแล้ว ไม้ไปแล้ว เรียบร้อยฮะ ป่ะ เคว้งไปทุกคน โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอเค สเต็ปเดิมแล้วกันฮะ วัดดวง มันตันหมดแล้วทุกคน จะไปจิ้มต่อมันก็ยังไงอยู่ เอาแต้มแขวนเนี่ยแหละ เฮ้ย เอา อุตส่าห์จะวัดหลุมฮะ เปิดตำแหน่งเฉย อยู่ไหนลูก เฮ้ย มีเสียง มีเสียง จ๊ะเอ๋ มันเงียบแค่แป๊บเดียวดิ กูดาวใช่ไหมเมื่อกี้ เครื่องไปทุกคน เอาแต้มแขวน ถูกต้อง เต็ม เต็มหมด เต็มหมด เท่าไหร่ เฮ้ย แค่35เองทุกคน เมื่อกี้33ก็ขึ้นมาไม่เยอะฮะ แปลว่าเล่นตัวไหนก็ได้เนาะ แค่มีเค้กกับเน้นทำกิจกรรม โอเค mission complete ครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนเก็บแต้มดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ